สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับกด Gg Game Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ที่ชื่อว่า อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ โอเค มันจะเป็นเซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของเซิร์ฟ ไอ ดี เซิร์ฟอยู่ด้านล่างใต้ description นะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับเคีย ที เอช นะฮะ เขาเป็น อ่าเขาเรียกว่า เขาเป็นคนใน channel ผมแล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะฮะ ก็จะเป็นแนวสร้างบ้านเอาชีวิตรอดไม่ใช่แล้วนะฮะ จะเป็นแนวสร้างบ้านขายของนะฮะ เหมือนใน พี ซี นะอ่า สวัสดีครับคุณเคียร์เขาพูดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าผมโทรศัพท์แล้วคุยกับเขาเนี่ย จะอัดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะอัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัด แล้ว นะครับ อัดแล้วนะครับ โอเคก็ แบ่งเป็นสี่โซนนะฮะ โซนที่หนึ่งนะฮะ เป็น กดนะฮะ กด เค ฮัลโหล ทำไมเขาอยู่นิ่งๆนะ ไป free item โอเคครับ เขาบอกให้ โอเคครับ เขาบอกว่าให้ไป free item กันก่อน โอเค ไปแล้ว free item ครับป่าไปเจอกันที่ free item กันก่อน ก็คือป้ายเขาจะเขียนว่า free item อย่างนี้นะครับโอเคปะ อ๋อคือตัว คือเครื่องผมมัน lag นะฮะ โอเค ก็คือ free item นะฮะ ดู โอ้โห สวยงามอลังการอะไรเช่นนี้นะฮะ โอ้ย มันจะ <laughs> บังอะไรนั่นน่ะ นู่นครับ เขาเดินนู่นนะ แบบ warp ถ้า ถ้าว่ามัน lag ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่ครับ โซน free item เรายืนก็เป็นอย่างนี้มันเก็บไม่ได้นะ มันเก็บไม่ได้ คือเราต้องกดไปที่ป้ายนะฮะ แล้วก็ต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ซึ่งผมก็เสกมาแล้ว ไม่ได้เสกคือขอมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมต้องการ torch อย่างมาก แต่ว่ามันก็ไม่โผล่ torch มาให้นะ ไม่รู้ทำไม โอ้ย lag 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 คือเซิร์ฟนี้เวลาทุบอะไรแล้วก็จะ lag แบบสุดๆนะฮะ แล้วก็โอ้โห ดูขึ้นมาทับหน้าจอไม่เห็นคุณเคลียร์ฉันคูเคลียร์เลยนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวจะบอกเขา โอเค เสร็จ แล้ว ครับ ห้ามคิดทะลึ่งนะฮะ โอเค เสร็จแล้วครับ ไปโซนอื่นกัน อ้าว คุณเคลียร์ คุณเคลียร์ ฮัลโหล สงสัยกำลังพิมพ์อยู่ โอเคครับนะฮะ โอเค ป่าเราไปโซนอื่นกันต่อเลยนะสำหรับโซนนี้ก็จะมีพวก ก็กดไปที่ป้ายแล้วมันก็จะขึ้นมานะสำหรับลิงก์ใต้ล่าง description ผมก็จะบอกนะครับ แต่ว่า B ตัวแรกจะเป็น B ตัวเล็กนะคะ เพราะว่าเครื่องของผมนะ เวลาพิมพ์ B ตัวแรก พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษตัวแรกจะเป็นตัวใหญ่นะ โอเค นี่อะไรก็ไม่รู้นะ ต่อไปนะฮะ ไป กฎนะฮะเอ้ย คืออ่านกฎด้วยนะฮะบาลาบาบาบานะฮะสำหรับคนที่เก่งอังกฤษก็เชิญเลยนะรู้สึกว่าเข้าไปเล่นสร้างบ้านแล้วจะแหลกแบบสุดโคยนะฮะสุดโคย พูดต้องพูดว่าสุด ละโคยนะฮะ อ้าวอ๋อนี่ครับ กฎนะฮะคืออย่างเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันไม่เห็นแขนผมเลย ไม่ได้นะฮะ มาเจอกันได้นะครับในเซิร์ฟนี้นะซึ่งผม skin นะจะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เขียนด้านบนตัวใหญ่ทั้งหมดให้ Gg Game Channel คือกฎที่หนึ่งนะครับคือล็อกกล่องฮะทับ พี จี เว้นวรรค L O C K ครับอย่างที่สองครับ อะไรเนี่ย แพรเทคคลิปใน channel บาบาบาอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็ เช็คเช็คเช็คเงินอะไรอ๋อเช็คเงินฮะ ทับ M O N E Y นะครับโอเคต่อไปนะครับเป็น อะไรไม่รู้เนี่ย ระบบปัญหาแจ้งนี่นี่นี่นะครับแล้วก็ระบบปัญหาแจ้งนี่นี่นี่ ก็มีแค่นี้ครับแล้วก็มีอันนี้อีกอันนี้เมื่อกี้นี้ไม่ใช่กฎนะครับ โอเค ข้อตกลงในเซิร์ฟนะฮะ หนึ่งคือ โดนแบนฮะจะไม่รับผิดชอบและไม่รับ whitelist ใหม่แล้วก็ข้อที่สองนะฮะ โดนแบนนะจะไม่รับผิดชอบและไม่ได้ข้อตกลงคือมีข้อเดียวนะครับโอเค โอเค ป้าไปกันเลย เอ่อ มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย คือสร้าง spawn บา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 นะ พี วี พี นะครับ แล้วก็บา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 นะครับปะ มันจะมี พี พี ด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ไปละ ฮัลโหลคุณครับคุณ คุณเคียร์ Channel ไม่ใช่นะฮะคุณเคียร์เอาเฮ้ย โอ้โห แหลกนะฮะอย่าทำแบบนี้ใครเนี่ย เอ็ม เอ็ม โอ้ยอุ้ยอุ้ยดรอปดรอปดรอป เอ็ม จี Gamer ที วี ต่อไปนะฮะเป็น shop อ่า shop นะฮะอันนี้ผม จะมา อยู่ด้วยนะอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ได้ ดีใจมากนะโอ้โหแบบดีใจแบบสุดๆนี่ครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะฮะเนี่ยดูตามป้ายเลยเนี่ยหาได้ไหนก็คือ อันนี้นะโอ้ยอันนี้ขายได้พันห้าเนี่ยก็จะมีบอกนะแล้วก็ถ้าจะซื้อหรือเปล่า อันนี้ขายได้พันห้านะแต่ถ้าจะซื้อซื้อห้าพันนะฮะอันนี้ขายได้แปดร้อยเจ็ดสิบห้านะถ้าจะซื้อซื้อสามพันฮะ ก็ปกติเซิร์ฟ ที่เป็นแบบนี้ก็อย่างนี้ฮะ ซื้อ bone โอ้โหสามสิบสองอันสามพันสองร้อยเลยครับแต่ขายได้แค่แปดร้อยนะดู diamond ครับ ขายได้หนึ่งพันโอ้โห ทองขายได้เท่าๆกับ diamond เลยนะฮะซื้อห้าพันนะครับโอ้ โอ้โหสุดยอดเฮ้ย ผมมีข้าวเนี่ยผมขายข้าวสองอันนี่ หนึ่ง สอง ขายข้าวไปแล้วนะฮะอ้าวข้าวไม่ได้ต้องเอาสิบสามสิบสอง ข้าวนะอืมอืมขายนะฮะจะได้แค่ห้าสิบนะซึ่งไม่คุ้มกันเลย แต่เซิร์ฟนี้ก็ดีนะคือเซิร์ฟของเขาก็ดีมากอะโอเคเสร็จแล้วครับสำหรับโซนนี้ โอเค ครับอืมอืม สู้ๆอ่าอะไรพิมพ์ไปอ่า <laughs> อ้าว คุณเคีย คุณเคีย ไป warp กันเลย โอเคครับ โอ้โหเขา warp จริงๆด้วยฮะไป warp แล้วนะครับอือหือไป warp <laughs> ไป warp โอเคก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อว่า จะเป็น แรงกำลังใจให้ผมนะครับกับคุณเคียร์แล้วก็น้องที่บ้านอีกหนึ่งคนนะที่อยู่ประเทศไทยแต่ตอนนี้ผมอยู่เกาหลีนะชื่อว่า พี พี Channel ไม่ใช่ พี พี นะฮะ โอเคก็นี่ครับจะมี อันนี้คือมันเข้าไม่ได้นะคือมันเป็น พี วี พี นะฮะอันนี้คือฟิน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เข้านะฮะเป็นโซนที่หนึ่งนะครับสำหรับการสร้างบ้านฮะแล้วก็เป็นโซนที่สองนะครับสำหรับการสร้างบ้านฮะแล้วฟินนี่คืออะไรครับ ฟิน มันคือ อะไรครับ ฟินมันคืออะไรครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะต้องถามเขาโอ้ not no no คือไม่ได้โชว์เอาเขากำลังพิมพ์อยู่นะฮะ เออคือเขาก็คงกำลังพิมพ์อยู่ครับเหมือนผมพิมพ์ช้านะครับ นอกเว้นคำที่แบบสั้นๆเท่านั้นมันจะพิมพ์เร็ว <laughs> เอ่อ แอดเขาปิดไปแล้วครับ โอ้แอดเขาปิดโอเค นั้น โอเค ไปโซนสองกันเลยนะ เพราะว่าบ้านผมสร้างโซนสองผมเคยไปในโซนหนึ่งแล้วนะครับ คือโซนหนึ่งเนี่ยเละมากเลยนะ โอ้ยนี่ครับ เจอกันในโซนสองอะ เอ้าแหลกนะฮะแหลกแหลกเหมือนเดิมนะฮะตอนแรกก็เคยถ่ายเข้ามาในนี้โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวต้องถามเขาว่าแหลกไหมครับ แหลกไหมครับ คือคนอยู่นิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวมาต่อ อ่าคุณเคียร์ครับ สวัสดีครับ มาโซนสองแล้วจบคลิปเลยไหมครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า บ๊ายบายนะ เพราะว่ามันแหลกมาก เขาบอกว่ามาโซนสองแล้วจบคลิปเลย นะครับ ก็ต้องเนี่ยครับ ก็ให้ดูสภาพนะครับ ผมสร้างมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเดินไกลหน่อย ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กับคุณเคียร์ เทเฮช บาย